สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นไกด์ไลน์ให้ชาวกรกฎได้ฟังกันคร่าวๆนะคะ ไม่ได้ละเอียดละออจนลงลึกไปถึงดาวพื้นดวงเกิดแน่นอน เพราะว่ามันยาวมากตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ต้องบอกว่าลัคนาราศีกรกฎกำลังขยับไปในทิศทางที่ดี จริงๆดีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว เสาร์อยู่ในเรือนมรณะ พระราหูเจ้าเรือนมรณะไปอยู่สู่พระ ดาวเจ้าเรือนสู่พระไปอยู่กัมมะนะคะ คุณเห็นดาวตรีเทพทั้งสามดวงเรียงกัน ไปบวกกับดาวมฤตยูที่เข้าไปอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ การดู ปีในทิศทางที่เป็นไกด์ไลน์เนี่ย ดูดาวใหญ่สามดวง ในส่วนของรายเดือนที่จะต้องยิบย่อยลงไป เราก็ไปดูดาวเล็กๆที่มันเดินเดือนสองเดือน สี่สิบห้า วันอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะต้องไปลงลึกในรายเดือน ระยะเวลาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย พฤหัสจะอยู่ในภพเรือนกัมมะนะคะ อยู่ประมาณ สี่ เดือนจนถึง สามสิบ เมษายน ทีนี้พฤหัสในเรือนกัมมะก็คือเจ้าเรือนอริ และเจ้าเรือนสู่พระที่อยู่ในภพเรือนกัมมะของเจ้าชะตานะคะ ก็ต้องบอกว่าบางคนที่ผ่านมาบอกพฤหัสอยู่ในเรือนกัมมะเป็นราชาโชค หนูไม่เห็นประสบความสำเร็จหรือว่าได้อะไรมาโดยง่ายเลย แอดมินจะต้องบอกแบบนี้ว่าการเป็นราชาโชคของพฤหัสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นแทบจะไม่ได้เต็มๆจำนวน เพราะว่าพฤหัสนั้นเดินผิดปกติอยู่บ่อยมากนะคะ พฤหัสจะเริ่มเดินดีขึ้นแบบสะสมขุมกำลังเนี่ยในวันที่ เก้า มกราคมแล้วดีสุดๆก็คือปลายมกราคม หลังจากนั้นถึงจะไปย้ายในวันที่ สามสิบ เมษายนเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า สอง ตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ที่มีพฤหัสจะกำหนดทิศทางชีวิตเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น เรือนที่ส่งผลดีกับคุณทั้งสองเรือน เพราะฉะนั้นเบาใจได้ ในช่วงระยะเวลาต้นเดือนนะคะ จนถึงเมษาเนี่ย เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ คือจริงๆมัน มันยาวมาตั้งแต่ปี หกหก นะ ว่าเริ่มขยับขยาย เริ่มทำงานเพิ่มเติม เริ่มอะไรนะคะ ขยายกิจการ เริ่มเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง เริ่มไปอยู่ในทิศทางที่ดี เพราะเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาสมองสดใสเฉลียวฉลาดฉะฉานความจำดีนะคะ ระยะเวลานี้ถ้าเกิดมกราถึงเมษาเนี่ย ถ้าเกิดเจ้าชะตาเป็นนักศึกษาก็จะเรียนเก่งสอบได้นะคะ เป็นคนอ่านอะไรจำแม่นเลยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ชอบเพิ่มเสริมเติมทุกอย่าง ไม่ว่าจะบ้านรถที่ดินทรัพย์สิน การเรียนนะคะ ร้านค้าขยับขยายเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้อยากจะสะสมทรัพย์สิน แล้วก็จิตใจเข้มแข็งด้วยความเป็นราชาโชคในเรือนการงานเนี่ย แต่ทีนี้เจ้าตาจะเป็นคนใจดี การเป็นคนใจดีคือคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเอง ช่วยเหลือคนอื่นก่อน โดยที่ยังไม่ดูว่าตัวเองเดือดร้อน อันนี้อาจจะทำให้เจ้าตาลำบากบ้างนิดหน่อยในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินพักองศาหรือเดินผิดปกติ แต่ก็ต้องการันตีว่าเป็นช่วงระยะเวลาของการเจริญเติบโต ปี สองห้าหกหก สองห้าหกเจ็ด เนี่ย ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นทิศทางที่ดี คือกรกฎเนี่ยต้องบอกว่าขยับขยายทั้งเรื่องของกิจการ ทั้งเรื่องของมนุษย์เงินเดือน ทั้งเรื่องของราชการ ราชการเนี่ยพอไปได้เลย ไปได้ในลักษณะที่ค่อนข้างเด่นนะ ดวงมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ ดาวพฤหัสเนี่ยจะช่วยเหลือเจ้าชะตาเป็นอย่างดี คือมันมีการขยับขึ้น ขยายใหญ่ขึ้น ได้ ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งที่ดี เป็นจังหวะที่ตัวเองก็เข้มแข็งไม่รวนเรนะคะ อ่า พอช่วงเมษายนเนี่ยพฤหัสขยับเข้าสู่ภพเรือนสิบเอ็ดนะคะ พอพฤหัสยกเข้าสู่ภพเรือนสิบเอ็ดเนี่ยเมษายนเนี่ยอันนี้คือของจริงละ เจ้าชะตาประสบความสำเร็จที่ค่อนข้างเด่นสุดๆแล้วเขาเรียกว่าเป็นสิงห์เกณฑ์จรนะคะพฤหัสอยู่ในเรือนนี้ ก็คือเรือนที่สิบเอ็ดนับจากดาวตนุลักษ์ของคุณ เกิดโอกาสของการที่เขาเรียกว่าโชคลาภความสำเร็จที่เป็นสิงห์เกณฑ์จรนะคะ เจ้าชะตา สิงห์เกณฑ์จรก็คือนับถอยหลังนะคะนับถอยหลังไปสามภพ หรือนับด้านหน้า ตั้งแต่ตนุลักษ์ไปเนี่ย ดาวพฤหัสจะไปอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายปลอดภัยจากเรื่องของอริศัตรู จะได้โชคลาภความสำเร็จจะได้ลาภจากมิตรสหายผู้ใหญ่ได้เลื่อนยศปรับตำแหน่งได้ขยับขยายกิจการงานนะคะพฤหัสดวงเดียวเอาอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในภพเรือนลาภะเนี่ยแต่อาจจะบอกว่าด้วยความจิตใจดีด้วยความใจอ่อนด้วยอะไรก็ตามอ่ะเจ้าพ่อตาจะต้องควรเก็บรักษาทรัพย์สินเงินทองรายได้และผลประโยชน์ของตัวเองให้ดีขึ้นให้ดิบให้ดีอย่าให้มีใครได้มาเลาะเซาะแงะเพราะอะไรพฤหัสไปกุมกับมฤตยูจะเป็นคนที่ใจอ่อนหวั่นไหวง่ายใครมาอยากทำอะไรเจ้าตาก็อยากให้เขานะคะจังหวะพฤหัสในเรือนราภะเนี่ยก็จะไปโยกกับพระราหูที่อยู่ในภพเรือนสุภะในลักษณะที่เป็นโยกหน้าโยกหลังกันก็เกิดความสำเร็จที่ค่อนข้างมากพฤหัสไปพบเจอกับดาวเจ้าเรือนสุภะแสดงว่าแม้กระทั่งเรื่องของโชคลาภความสำเร็จต่างๆเนี่ยผู้ใหญ่บันดาลให้ นะคะภพเรือนที่สิบเอ็ดเนี่ย เป็นภพเรือนที่โยกหน้ากับภพที่เก้านะคะหรือว่าภพเรือนสุภะนะ ที่แอดบอกว่าพระราหูเข้าเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันเป็นภพที่เป็นโชคลาภและบุญวาสนา รวมไปถึงภพที่ห้าซึ่งเป็นมุมเล็ง ภพที่ห้านะคะที่เป็นมุมเล็ง ดังนั้นก็ทุกภพเนี่ยมันจะส่งเสริมกันหมด ภพที่ห้าเนี่ยเล็งอยู่เนี่ยก็ต้องไปดูว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีดาวอะไรที่เล็งและเป็นผลดีกับ เรือนลาภะในช่วงระยะเวลานั้น แต่แอดก็กำลังจะบอกเจ้าชะตาว่าไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ว่าในวันข้างหน้าจะมีดาวอะไรมาส่งผลดีแต่ในระยะเวลานี้ต้องบอกว่ามันเกิดแสงแห่งโชคลาภและความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วนะคะ ตั้งแต่หลังเมษายนเป็นต้นไป ทีนี้ดาวพฤหัสอย่างเงี้ย ไปพบเจอกับดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนพฤหัส นะคะ เจ้าชะตาจะต้องทำอะไรก็ตาม อย่าใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเอาเปรียบคนอื่น อย่าใช้สติปัญญาของตัวเองทำบาป เพราะโอกาสติดคุกติดตารางมันก็มีนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัส อีกฐานะหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าเรือนอรินะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของปัญหาแน่นอน ถ้าเกิดคุณเอาพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในทิศทางที่ทำให้เจ้าชะตาส่งเสริมคุณไปในทิศทางที่ผิด ถามว่าทำเรื่องราวทำความผิดได้ไหม พฤหัสอยู่ในภพเรือนลาภะเนี่ย ถ้ามุ่งไปในทิศทางที่โลภอะ ต้องเรียกว่าโลภแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง โลภแบบว่าละโมบโลภมาก โลภแบบไม่สนใจวิธีการหรือทิศทางของการได้เงินมาเลย นะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็ต้องระวัง เพราะว่าการทำทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงระยะเวลานี้มันจะเข้าเกณฑ์สถิตอยู่ในลักษณะให้คุณก็ต่อเมื่อคุณทำคุณงามความดี พฤหัสก็จะสามารถปกป้อง ช่วยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยทั้งภพเรือนลาภะ ภพเรือนสุภะ ภพเรือนปุตตะการลงทุนต่างๆ หรือเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยประสบความสำเร็จ หลังหลังเมษายนพอพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนลาภะเนี่ย เห็นไหมว่ามันโดดเด่นและดีขนาดไหน ใครที่เข้ามาฟังแทนบุตรหลานบริวารแทนเพื่อนแทนสามีแทนภรรยานะ ถ้าพฤหัสของคุณในพื้นดวงเกิดเกิดมาแล้วมีอยู่ในเรือนนี้ แอดบอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องเหนื่อย ไปทำงานก็ไม่เคยเหนื่อย ทำอะไรก็ไม่เคยเหนื่อย แต่ปรากฏว่าคือประสบความสำเร็จมีช่องทาง ถูกช่องทาง จับอะไรขึ้นมาก็ร่ำรวยมั่นคง สุขสบาย นะคะ ถ้าเจ้าชะตามีดวงอย่างนี้เอง มีพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะเองก็ต้องบอกว่าไม่เหนื่อยไม่ยากไม่ลำบากเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเข้าล็อกเข้าทางไปหมดเงินทองเข้ามาแบบมากมายนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะ แต่เนี่ยไง ปีนี้ไง พฤหัสของคุณเข้าสู่ภพเรือนลาภะ ทุกอย่างคือเพิ่ม เพิ่มไปในทิศทางที่ดีทั้งสิ้นนะคะสำหรับคนที่สอบถามแอดเข้ามาว่าเวลาที่ดาวดีๆไม่ว่าจะเป็นพฤหัสเป็นราหูเป็นพระเสาร์เป็นกาลีแล้วจะต้องแก้ไขอย่างไร แอดเขียนเอาไว้ให้ที่เพจวันนี้มีเรื่องเล่านะคะว่าการแก้ไขดาวที่เป็นกาลกินีนะมันไม่มี และมันไม่มีในทุกศาสตร์วิชาของโหราศาสตร์เลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นโหราศาสตร์สายแอดมินยิ่งไม่มีการแก้ไข การระวังตั้งรับดาวเนี่ยคือทิศทางของนักโหราศาสตร์ที่ถ่ายทอดกันมา แอดกำลังจะบอกเจ้าชะตาว่าการเรียนรู้หรือว่าการได้รับรู้รับทราบก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆ ทำให้เรามีสติระวังตั้งรับและกลัวในเรื่องของกรรมเก่าที่มันตามมา ทำให้เราประพฤติและปฏิบัติในกรรมใหม่ไปในทิศทางที่ดี เพื่อในอนาคตเนี่ยทิศทางของเราเนี่ยมันจะไม่ขรุขระ มันจะดำเนินไปได้อย่างสะดวกขึ้นสบายขึ้น เจอปัญหาบางปัญหาเราก็จะพบว่ามันคลี่คลายอย่างบางคนนะคะเขาจะมาถามแอดมินว่าเสาอยู่ในเรือนมรณะแสดงว่าในช่วงระยะเวลา บางคนเนี่ยเขาจะอายุมากแล้วประมาณหกสิบกว่าเนี่ยเขาถามเลยว่าเรื่องราวเมื่อสามสิบปีก่อนมันจะวนกลับมาใช่ไหมแอด ก็ต้องบอกว่ามันจะวนกลับมาเป็นเรื่องคล้ายๆแบบนั้นแต่ถ้าตลอดเวลาที่พระเสาร์เนี่ยเขาเดินผ่านเรือนมรณะมารอบนึงแล้วเนี่ยและช่วงระยะเวลาเนี้ยเขาเดินกลับเข้ามาในเรือนมรณะอยู่คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ผิดศีลเลยนะคะแม้จะมีศีลพ่องบ้างอะไรบ้างไปตามประสาของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปแต่คุณใช้ศีลห้าเป็นธรรมนำทางแอดบอกเลยว่าพระเสาร์เข้าเรือนมรณะเมื่อสามสิบปีก่อนแล้วมาสามสิบต่อมาคืออยู่ในเรือนนี้นะคะ ปัญหาของคุณจะเบาสบายขึ้นมีสติระลึกรู้แก้ไขได้ง่ายขึ้น พระราหูในเรือนนี้ในเรือนสุภะแสดงว่าสิบแปดปีก่อนคุณเคยได้รับเรื่องราวอะไรคุณถอยหลังไปดู คุณจะได้เจอเรื่องราวคล้ายๆกัน ถามว่ามันเป็นเรื่องราวที่แย่ไหมมรณะเข้าสู่ภพเรือนสุภะมันก็อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่นะคะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของการต้องเดินทางไกลต้องไปทำงานไกลต้องจากบ้านจากเมืองจากพ่อจากแม่ในระยะเวลานี้ก็ได้มรณะเข้าสู่ภะก็แปลแปลเช่นนั้นได้เช่นเดียวกันถามว่าบางคนก็เคยเสียคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสไหมฮะจะมีเรื่องของการสูญเสียผู้ใหญ่ ที่เราเคารพรักก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่ท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเพราะในดาวรวมเนี่ยเราไปทำนายแบบฟาดไปว่ามันจะต้องมีใครตายเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้แอดมองว่ามรณะเข้าสู่ภะเนี่ยมันมีเรื่องของการได้รับมรดก มันมีเรื่องของการยกให้มันมีเรื่องของการโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีย้ายจากที่เก่าเข้าไปสู่ที่ใหม่ตำแหน่งใหม่ย้ายไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะถูกไหมเข้าไปอยู่ในสู่พระสู่พระมันสว่างสดใสประสบความสำเร็จเจ้าชะตาเนี่ยจากมืดไปสว่างคุณนึกออกไหมทีนี้ถามว่ามันมีเกณฑ์พลัดพรากจากกันไหมมันก็มีแหละผู้ใหญ่เจ้านาย ญาติมิตรพ่อแม่พี่น้องคนที่คุณนับถือมีเรื่องของการพลัดพรากจากเป็นจากตายหรือมีเรื่องที่มันยุ่งยากใจเขาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรในทำนองนี้มันก็พอจะเกิดขึ้นได้แต่ด้วยสติระลึกรู้คุณจะแก้ปัญหาทุกอย่างไปด้วยไปด้วยจิตใจที่มัน มันไม่ถึงกับเบิกบานหรอกจิตใจที่รู้ทันใจตัวเองอะนะคะ ช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางคน โยกย้ายแล้วปรากฏว่าอยู่ไกลบ้านไกลถิ่นไกลพี่ไกลน้องไกลญาติก็ใช่นะคะอันนี้ก็เข้าเกณฑ์ของพระราหูในเรือนนี้เช่นเดียวกัน แอดบอกแบบนี้นะว่าในทุกๆครั้งที่พระฤหัสอยู่ในตำแหน่งลาภะ หรือกัมมะเนี่ยเจ้าชะตาลัคนาราศีนั้นนะทิศทางมันจะพุ่งโดยเฉพาะในช่วงสามสิบเมษายนพระฤหัสอยู่ในเรือนลาภะแล้วพระศุกร์เนี่ยเดินไม่ไม่เกเรเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะเกิดความมั่นคงในเรื่องของบ้านช่องที่ดินทรัพย์สินแน่ๆสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีคือคุณเนี่ยแทบจะดีทุกเรื่องเลยแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคู่ครองชีวิต นะคะเขาเรียกว่าหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนในการทำงานนั่นแหละอาจจะมีปัญหาขลุกขลักนะคะมีความวุ่นวายในดวงชะตามีปากมีเสียงกันเล็กๆน้อยๆจนถึงมากขึ้นนะคะเดี๋ยวแอดไปพูดในเรื่องของความรักนะคะในส่วนของดาวพุธนะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศและเป็นเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยแอดต้องบอกว่าเขาเดินสิบสองเดือนเนี่ยเดินผิดแบบเดินผิดปกติไปซะสิบสองครั้งเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสหัชชะวินาศเนี่ย มันมีเรื่องของการปรับปรุงฉับพลันเปลี่ยนแปลงฉับพลัน แล้วต้องระมัดระวังอารมณ์อย่าประมาทอย่าขาดสติกับเพื่อนร่วมงานกับคนร่วมทุนกับคนอายุน้อยกว่านะคะตลอดทั้งปีนะอันนี้เตือนตลอดทั้งปีนะเพราะว่าพุธเนี่ยมันเดินผึบผับผึบผับตลอดทั้งปีแอดเรียกมันว่าเซโรงังเพราะมันรวมมาหมดแล้วสิบสองครั้งนะคะเจ้าชะตาเนี่ย สหัชชาลาภะก็ต้องบอกว่าบางทีพุธก็มึนๆเบลอๆนะคะ เมาเมา เมาแล้วก็งงๆแล้วก็ไปกับคนอายุสิบเจ็ดอ่าไม่ใช่ละแอดถึงจะบอกไงว่ามันเชื่อคนง่ายมันไปโดยไม่ระมัดระวังดังนั้นสหัชชะมันเรรวนดังเอกสารสัญญาการงงการเงินต้องเจรจาพาทีนะคะเรื่องที่ดินเรื่องทรัพย์สินเนี่ยมันมีโอกาสได้ก็ต้องดูเกณฑ์ให้ดีดูเกณฑ์ดวงชะตาว่ามันให้คุณไหมในส่วนของที่ในส่วนของการไปเจรจาเนี่ยอย่าไปพูดจนกระทั่งมันแบบว่าจากเกณฑ์ให้คุณเปลี่ยนเป็นเกณฑ์ให้ร้ายในดวงชะตานะคะเพราะว่าช่วงปีหน้าอาจจะเป็นปีที่ปากปวนแปรมากๆเพราะดาวเจ้าเรือนสหัชชะเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังการพูดการเจรจาอะไรต่างๆมันกลายเป็นคนแบบว่าอ้าว ถ้าคุณไม่พูดเนี่ยคุณเป็นคนที่คนอื่นเชื่อมั่นพอคุณพูดขึ้นมาปุ๊บอ้าว เกิดความไม่เข้าใจกับคนร่วมทุนร่วมหุ้นจนถึงขั้นจบกันเลย นะคะเรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่า มันไปโยงกับเสาที่เข้าสู่ภพเรือนสุภะเอ้ยเสาที่เข้าสู่ภพเรือนมรณะมันก็มีโอกาสว่า พุธที่แปรปรวนทำให้เจ้าตาพูดจาโดยไม่ได้สนใจอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็จ้องโอกาสอยู่แล้ว ปัตตนิมรณะเนี่ยจ้องโอกาสอยู่แล้ว ที่จะขอจบการร่วมทุนร่วมหุ้น แต่ปรากฏว่าหลังจบไปแล้ว ไปเปิดกิจการแข่ง ก๊อปปี้ลูกชิ้นกันเลยนะคะ กลายเป็นศัตรูเปิดหน้า เรียกว่าผิดหวังกับหุ้นส่วนผิดหวังกับคู่ชีวิตได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานดูดีๆ อย่าเอ็นดูเขา อย่าเอ็นเราค่ะ อย่าคิดว่าเราเจ๋งนะ ยิ่งปากแปรปรวนอย่างนี้นะคะ บางครั้งเนี่ย มันเข้าไปสู่สังคมออนไลน์เนี่ย เจ้าตาอาจจะไม่มีคนเข้าข้างเลยก็ได้ เชื่อแอดเถอะว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องตั้งแต่ตอนแรกก่อน อย่านี่ อย่าแบบว่าแบบฉันประสบความสำเร็จแล้วฉันไม่ต้องระมัดระวังไม่ได้ อย่างแอดเนี่ยดาวกำเนิดบอกเลยว่าอย่าไปร่วมทุนร่วมหุ้นกับใคร อย่าไปไว้ใจคนอายุน้อยกว่าต่อให้เขามาแบบดีอะไรก็ตามอ่ะแอดมักจะเสียกับเรื่องของคนอายุน้อยกว่า คือไปรักไปเอ็นดูแอดเป็นคนรักคนง่ายสมัยก่อนนะคะเป็นคน ที่ใครขออะไรก็ทำอ่ะ สุดท้ายแล้วเวลานั้นเราจะเสียความรู้สึกเวลาเราไปรู้ทีหลังแต่หลังๆเนี่ยแอดจะใช้วิธีหายใจ เวลาที่แอดรู้สึกว่าถูกรบกวนจากคนรอบข้าง หรือใครมาปล่อยมลพิษ toxic อ่ะเล่าโน่นเล่านี่ให้ฟังเนี่ย เมื่อก่อนจะแปรปรวน เมื่อก่อนจะอารมณ์เสียตามเขา ไปหนีไปอยู่ที่ไหนให้มันเงียบๆก็ไม่ได้นะคะ ก็จะอารมณ์เสียตามไป สิ่งที่แอดทำคือตั้งสติ หายใจเข้าให้รู้สึกเลยว่าลมหายใจเรามันหนาหนา ให้รู้เลยว่าตัวตนเราอยู่ตรงนี้ หายใจเข้าออกอะแล้วมันจะเคลียร์เคลียร์หัวใจเราให้โล่งว่าเออจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเรา การนั่งอยู่ตรงแอดเนี่ยค่ะ มันจะรับรู้เรื่องเนี่ยอย่าเรียกว่าร้อยวันพันเหตุการณ์ ต้องเรียกว่าร้อยวันหมื่นเหตุการณ์ คนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้น นั่นจะเอาอย่างโน้นนี่จะเอาอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันหลายเหตุการณ์เข้า แอดก็ต้องตั้งสติดีๆ และกำหนดทิศทางของตัวเองให้ดี และตั้งมั่นในทิศทางของแอด จริงๆไม่ใช่ว่าแอดดื้อหรอก แต่แอดตั้งมั่นอะทำไมแอดไม่ดูดวง เพราะแอดไม่อยากก้าวร่วงในชีวิตของผู้คนการกระทำที่เป็นหน้าที่ของแอดอะที่ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม พระเกศบรรจุมา พระศุกร์บรรจุมา พระฤหัสบรรจุมาให้แอดจะต้องมานั่งทำตรงนี้อะนั่งพูดช่วยเหลือผู้คนหรือว่าทำให้เขามีทิศทางหรือทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต เข้าใจในเรื่องของศาสตร์ทางโหราศาสตร์ที่ดีมากขึ้นแอดต้องมีสติของแอด ว่าทิศทางของแอดเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นหลักนะคะเป็นหลักไว้ ไม่งั้นแอดจะโอนอ่อนผ่อนตามประมาณว่าแอดกำลังขายก๋วยเตี๋ยวสัก สักยี่ห้อหนึ่ง เดี๋ยวคนนั้นก็บอกหวาน เดี๋ยวคนนี้ก็บอกเปรี้ยว เดี๋ยวคนนี้ก็บอกเค็มไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่ต้องอะไรอะค่ะ แอดจะทำอย่างเงี้ย ชอบแบบแอดก็เข้ามาดูแอด เข้ามาฟังแอด ถ้าไม่ชอบก็ต้องให้เขาไปหารสชาติอื่น ถ้าไม่งั้นคุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคุณตายนะคะลัคนาราศีกรกฎก็เช่นกันระยะเวลาคุณคุณต้องตั้งแผงของตัวเองกำหนดทิศทางของตัวเองรอบคอบอย่าให้ใครเอาเปรียบ นะคะตัวเจ้าชะตาเนี่ยมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ยิ่งสี่เดือนแรกเนี่ยต้องเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อคือคือคุณจะทำงานเพื่อโลภอยากได้ตรงไปตรงมาหรือจะใช้ช่องทางใต้ดิน เบียดคนอื่นแล้วขึ้นนะคะหรืออะไรก็ตามอ่ะซึ่งคุณก็บอกว่าไม่อยู่ตรงคุณก็ไม่รู้หรอกแอดก็พูดไม่ได้สิเนี่ยรอการเลื่อนขั้นมาตั้งนานละอย่างเงี้ยค่ะ ไปเบียดคนอื่น พ่อแม่ฝากให้อะไรก็ตามอันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของดวงใครดวงมันไม่ว่ากันแต่แอดกำลังจะบอกเจ้าตาว่าทุกเรื่องที่เจ้าตาทำมันเป็นทางแยกของชีวิต เรารู้เองว่าถูกหรือผิดสุดท้ายตอนที่กรรมมันสนองเนี่ยเราจะรู้ว่ามันเกิดจากเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ถามว่านานไหมกว่าจะรู้นานนะคะกว่าจะมีจิตผู้รู้ที่บอกว่าอ๋อ เนี่ยเราชอบทำแบบเนี้ย สมมุติว่าเจ้าตาเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ตามผู้ใหญ่ไม่เคยรักเจ้าตาเลย จนถึงวันหนึ่งมาสังเกตตัวเองคุณก็ไม่เคยรักลูกน้องเช่นเดียวกัน คุณทำกับลูกน้องเหมือนที่ผู้ใหญ่ทำกับคุณเลย เนี่ย มันจะต้องมีสติ สักวูบหนึ่งเข้ามาดึงคุณถ้าคุณไม่ปฏิบัติซึ่งมันก็จะนานนะคะเพราะฉะนั้นระยะเวลานี้จะทำอะไรก็ตาม เจ้าชะตาระมัดระวัง ในเรื่องของการถูกฟ้อง ถูกจับตามองถูกนินทาว่าร้ายนะคะในส่วนของคนที่ประกอบกิจการแอดบอกเลยว่าดวงพุ่งกับพวกที่ ทำงานแบบ ทำงานสายมนุษย์เงินเดือนสายข้าราชการสายอะไรต่างๆคนประกอบกิจการมีอิสระมีทางเลือกมีเรื่องของการ ได้เงินทางช่องทางต่างๆค่อนข้างมาก มรณะสุภะเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตาเนี่ยจะไปสู่ทิศทางของความเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องโชคลาภ ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยพอมาถึงเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกว่า มันเหมือนกับว่าดาวพระพระพุธเนี่ยไม่ต่อยไม่ปล่อยเจ้าเรือนการเงินของคุณให้เดินอย่างสุขสบายจริงๆคุณมีพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงินซึ่งเขาเดินแบบสเต็ปดีนะเขาไม่เคยเดินหน้าถอยหลังนะคะแต่ในปีนี้พระพุธเนี่ยจิกจิกหลังเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยตลอดจนกระทั่งจนถึงสิ้นปีดังนั้นเจ้าชะตาจึงต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพราะมันมีโอกาสถูกเล่นงานในเรื่องต่างๆเก่าๆที่คุณเคยทำมาถ้าทำมาแบบถูกต้องไม่ต้องกังวลแต่ถ้าทำมาไม่ถูกต้องมีโอกาสถูกย้อนหลังในเรื่องพวกนี้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ย เอาจริงๆแล้วดาวการเงินเนี่ยส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีโชคลาภทางการเงินตลอดปีพฤหัสส่งผลให้มีโชคลาภส่งผลให้มีความสำเร็จเอาเป็นปีที่สุขสบายในเรื่องของการเงินก็แล้วกันสุขสมหวังแต่หงุดหงิดไหมก็มีบ้างเพราะพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของการติดต่อสื่อสารเป็นเจ้าเรือนวินาศเดินประกบคู่กับดาวการเงินตลอดแต่ใดๆนั้นหมายถึงว่าปีนี้ มันจะขึ้นตามสเต็ปที่ดีคือคนเป็นหนี้ผ่อนคลาย คนผ่อนคลายแล้วมีเงินใช้สบายขึ้น คนมีเงินใช้สบายมีเงินเก็บที่มากขึ้นกว่าที่คาดหวังไว้ คนที่มีเงินเก็บมากกว่าที่คาดหวังไว้ระยะเวลานี้เป็นเศรษฐีเห็นลู่ทางในการลงทุน บ้านรถที่ดินทรัพย์สินก็มาอยู่แล้วไง ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าก้าวหน้า นะคะ รู้จักวางแผนทางการเงินอย่างเป็นระบบก้าวหน้ามีโชคลาภทางการเงิน เงินทองไม่ขาดมือ เป็นปีที่ดีไหมล่ะ เป็นปีที่ดีมาก มาเรื่องที่ กรกฎแบบเครียดนะคะ เรื่องของความรักก็ต้องบอกว่า ความรักของกรกฎเนี่ย ปัตตานีเข้าสู่ภพเรือนมรณะมีสองทางแยกนะ สำหรับคนที่ ยังอยู่ด้วยกันพูดคุยกันดีๆเนี่ย มันมีโอกาสที่ คู่ครองคนรักเนี่ยเขาให้สิ่งของ หรือหุ้นส่วน สำหรับคนไม่มีคู่ครองคนรักก็จะเป็นหุ้นส่วน ที่ทำงานให้รถมาใช้ให้บ้านพักให้อะไรอย่างเงี้ยส่วนเจ้าชะตาบางท่านก็คู่ครองคนรักซื้อของให้ซื้อของขวัญของฝากซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยแต่เป็นภาระต้องผ่อนไหมต้องผ่อนเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยมันไปทับอยู่ในเรือนมรณะนะคะต้องผ่อนด้วยกันต้องช่วยกันอะไรประมาณอย่างนี้ทีนี้มันก็ประคับประคองกันไปตามสถานการณ์นั่นแหละเพราะปัตตานีเข้ามรณะเนี่ยคู่ครองคนรักมันมีสิทธิ์อะไรเดินทางไกล แยกย้าย กันทำงานแยกย้ายกันอยู่นะคะประคับประคองกันไปตามสถานการณ์ของดาว ดาว ดาวพระเสาร์ที่เข้าไปทับในเรือนมรณะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าประคับประคองกันไปได้เนี่ย แอนมองว่าปีนี้ก็ยังผ่านไปได้ในลักษณะที่ละห้องแล้งคุยกันหงุดหงิดหงุดหงิดเนี่ยแต่ผ่านไปได้เพราะสุดท้ายแล้วดาวพระราหูไปอยู่ในภพเรือนสู่ภะคือความสำเร็จ แต่ในส่วนของเจ้าชะตาบางคนนะคะบางคน มันก็เป็น step อีกนั่นแหละ นะเพราะเสาตกมรณะเนี่ยคู่ที่มีปัญหาตาม step ก็จะเกิดแผลที่ใหญ่ขึ้น บางคนมีแผลที่ใหญ่อยู่แล้วมีโอกาสไหมคะเลิกลาหย่าร้างก็ได้โดยเฉพาะคนที่เป็นเสาเป็นการีนะก็มีโอกาสส่วนคู่ที่แบบว่าเป็นแฟนกันมานานหลายปีจนกระทั่งแบบว่าดูเหมือนว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยก็อาจจะไปไม่ถึงวันซึ่งที่เรียกกันว่าวันที่ สมรสสมรักนะคะไปไม่ถึงวันนั้น ก็ประคับประคองกันไปตามสถานการณ์ ทีนี้นะคะ ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยทุกเรื่องมันค่อนข้างดีมีมีความรักที่ต้องระวังเนาะแล้วก็ในส่วนของคนโสดเนี่ย ในช่วงระยะเวลานี้แอดมองว่ามันมีโอกาสพบเจอคนต่างประเทศ คนเก่าที่เคยหย่าร้างกันไปที่เคยเลิกลากันไปคนที่อายุมากกว่าคนที่ไม่ใช่คนสัญชาติเดียวกันนะคะหรือช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาพบคนพูดคุยอะไปปัดซ้ายปัดซ้ายในแอปพลิเคชันอะไรนะคะไปหาคู่ผ่านทางสื่อออนไลน์แต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีสองด้านเจ้าชะตาต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกพระราหูยืนเรือนสู่พระ คนต่างประเทศไม่ใช่ดีทุกคน ถามว่ามีโอกาสไหมคะว่าเจ้าพ่อตาจะไปถูกหลอกอยู่ที่ต่างประเทศมีโอกาสนะคะ แต่กรณีที่พระราหูอยู่วัดอย่างเงี้ย ถ้าเจ้าพ่อตาไม่หลงไหลนะ ถ้าเจ้าพ่อตามีสติรู้ทันตัวเองนะคะ คุณจะเช็คทุกอย่างได้ คุณจะไม่เชื่อในทุกอย่างหรอก อย่างไอ้บางคนที่เอารูปของนักธุรกิจฝรั่งมาแล้วบอกว่าเนี่ยมีทิศทางที่จะให้ไปเป็นเมียฝรั่งอะไรเนี่ย เจ้าพ่อตารู้ได้ยังไงว่าฝรั่งมันดีทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นต้องระวังนะคะ มาพระราหูเนี่ยไปจากเรือนมรณะเข้าสู่ภพเรือนสู่ภะในด้านดีมีไหมมี และเป็นด้านดีที่อยู่ไกลด้วย ดังนั้นมันก็ทายได้เป็นสามอย่างคือ พบเจอคนอายุมากกว่าระดับครูบาอาจารย์ของเจ้าพ่อตาเลยแหละนะคะ เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ให้ศึกษาดูใจกัน สอง พบคนต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ สาม พบคนพบเจอคนที่เคยเลิกลาหย่าร้างกัน เคยรักกันแล้วก็เลิกกันไป เป็นเพื่อนในวัยเด็กอะไรประมาณอย่างนี้ก็เข้ามา ก็มีโอกาส ดังนั้นสำหรับคนโสดเนี่ยแอดบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผิวเผินมาก ราหูตำแหน่งนี้เสาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ย มันเหมือนกับยังไม่ใช่ปีที่ดีของคุณ แต่ถามว่ามันพอมีจังหวะไหม มันก็พอมีจังหวะนะคะ เพราะพระศุกร์เนี่ยเดินปกติตลอดทั้งปี มันก็จะมีจังหวะที่ศุกร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักจนถึงฝั่งฝันนะ เพราะฉะนั้นกรกฎก็ไม่ขี้เหร่มาก ในเรื่องของความรักหรอก แต่ว่าเป็นจังหวะที่ต้องระวังสำหรับเรื่องของสุขภาพ เสาอย่างนี้ก็ทายชัวร์ๆนะคะ กรกฎฟันผุฟันคุดฟันหักเรื่องของข้อกระดูกนะคะ เสาเข้าทับเรือนมรณะอย่างเงี้ยข้อกระดูก แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเสาเนี่ยมันไปจากเรือนปัตตานี ตัวเจ้าพ่อตาเป็นแต่แอดว่าก็ไม่เท่าคู่ครองคนรักสำหรับคนมีคู่นะ แต่ถ้าคุณไม่มีคู่เนี่ย ตัวคุณเป็นเองเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมีโอกาสในเรื่องของการเสียเงินเสียทองเพื่อรักษาโรคภัยเหล่านี้ที่มันแบบหายยากอะนะคะ เสียเงินเสียทองไปตรวจไอ้เรื่องไอ้โรคพวกเนี้ย ระวังเรื่องของความเครียดกินน้ำน้อยอ่ะภูมิแพ้ เพราะว่าพระพุธเนี่ยเดินรวนเรเหลือเกินนะคะก็ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้านะคะอ่ะอะไรอีกนะ เงินทองไหลมาทรัพย์สินเพิ่มพูน โอ้โหนี่ไปยาวนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่แอดคิดคำอวยพรได้แบบนี้เลย ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจ ในส่วนของแอดถ้าอยากจะให้กำลังใจหรือสนับสนุนกัน แอดก็ขอให้แชร์คลิปของแอดออกไป เพราะช่วงระยะเวลานี้มันเป็นปีใหม่ รู้สึกว่าคลิปเนี่ยถูกดองเอาไว้ไม่ได้ถูกแนะนำนะคะ ยังไงช่วย support แอดด้วยการแชร์คลิปให้แอดก็แล้วกัน ขอบพระคุณมากๆค่ะ รวมถึงขอบพระคุณผู้ที่ส่ง Super Thanks ให้แอดมินด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ